วันนี้เราจะมาทำรีโมทบังคับทีวีครับ
ขั้นแรกต้องมีปืนนะฮะ
ขั้นแรก ทุยขั้นแรกต้องเอาไอ้นั้นจากหูฟังเขาเรียกว่าไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้แจ็คไอ้สัตว์อะไรไม่รู้นะ
ที่ สายแจ็คครับ แจ็คแหม่มคิงนะครับโพดำโพแดงดอกจิกนะครับแม่งปกเด้งเลยครับ
จะมีสายตรงสองอันใช่ไหมครับไหน <coughs> ให้แกะตัว IR จากรีโมทนะครับ เอาคัตเตอร์ขีด ขีดเป็นรอย ถ้ามันไม่ออกนะครับก็จ้างให้เขาไปฟัดควัดให้หน่อยดิ ฟัดควัดเลย
ได้เลย ออกเลยครับ
<laughs> เอาวงจรมาแล้ว
นี่ นี่ได้ไปเลยครับ ทีเดียวเลยครับ
เมื่อแกะไม่ออกนะครับให้ใช้วิธีการ หมาปลาไหลครับ
โอ้สุดยอดเลยนี่ตีเล่นนะนี่
เราจะใช้วิธีการมาหาปลาไหลนะครับ
เอา
เอ๊ะ
มา นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ไอ หรือว่าสัตว์ สัตว์ IR นั่นเอง ขั้นแรกครับเอา หัวแรงมาครับ กับตะกั่วนะครับตะกั่วนี่ไปซื้อได้ครับ ไม่เป็นไรครับกล้องแม่งตรงชิบหายครับถ่ายได้ครับเอาถือให้นะครับ
หาปลากันเล่นเดี๋ยว
นะครับมา ลุย
แล้วก็อุปกรณ์เตรียมพร้อมมาเลยครับ
น้ำมัน
ถ้าใครอยากทำอันนี้แล้วก็หิวไปด้วยเราต้องไปซื้อเหนียวไก่มากินนะครับ แล้วมันจะไม่หายนะครับแต่คุณรักษาไว้ดีๆใช่ไหม เย็ดไหม
สัตว์
คุณป้องครับช่วยดึงไออาร์ออกให้หน่อยครับ ดึงตัวไออาร์ ดึงให้หน่อยครับตัวไออาร์ เมื่อได้ตัว IR มาแล้วนะครับ ให้เรานะครับทำการเอาตะกั่วที่เราบัดกรีเมื่อกี้ออก เมื่อเสร็จแล้วให้ทำการหารีโมทอีกรีโมทครับนี่ ทำการแกะออกมาครับ
ไม่ต้องแกะด้วยครับ มันปังไหมครับ
แบบ
ไม่ได้พูดเรื่องจริงกัน
ใช่เลยครับ
โอ้ยครับผมงงเลยครับ
ไหนว่าใครควงใครควง ไอ้กวาง
ไขควงอยู่เต็มเม็ดครับ
อันนี้แบบอันนี้ หมุนเลยครับ คีโมด
ดูครับมันจะลายแล้วครับมันจะลายแล้ว
โอ้ ย กูทิ้งไปได้ไงไว้สัตว์ ก็ระวังด้วยนะครับระวังเหมือนเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวแม่งจะชิบหายเลยสัตว์
<laughs> มันกำลังจะลายแล้วครับ
ตั้งบนอะไรก็ได้ตั้งบนนั้นนะมา บุญที่บอกครับ ไอสัตว์ลายเหมือนเหี้ยเลยโอ้ พยายามนะให้มัน ออกมานะครับปิดไว้เลย เสร็จครับ สิ้นครับ แกะต่อครับ
เนี่ยอะไรจัด
คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึง
ไม่นิดเลยล่ะครับ ประมาณ4 วันได้นะครับ
แม่ไอสัตว์4 วันไม่ต้องทำมากินเลยเหี้ย
โอ้
โอ้ยนะแบง
ไอ้นี่มึงแม่งตายไม่รู้เรื่องเลยนี่
มาแกะ
กูเล่นตายไม่ได้มึงก็ไม่รู้
เลยนี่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  ตัวไออุ้ยตัวเหี้ยอะไรครับ มันคือตัวเหี้ยอะไรครับ
มันจะตัวหนีกะ
ตัวเหี้ยอะไรผมไม่รู้นะครับมาแกะตัวไออย่างเงี้ยครับ จุดประสงค์ของเราก็คือตัว ER
ใครถามครับใครถามครับ
ขี้มินต่อวะโอเค
ฟักทอง เฉลย
ออกอย่างสบายครับต่อไปครับ นี่เป็นขั้นตอนอ้าว สำคัญนานาทิฏฐิราช ไม่ใช่นะครับ โอ้ยสัตว์ร้อนนี่แค่ร้อนชิบหายเลยสัตว์ มันติดกัน แบตเตอรี่ออกครับอ่าฮะ แม่งเมื่อออกมาเสร็จแล้วนะครับ เชี่ยชิบหายเลยมาเสร็จแล้ว มาเดี๋ยวเราจะยืมโทรศัพท์ของพี่นะครับ
ต้นกล้องครับ
ขั้นตอนนี้สำคัญครับ ทวบมาอันกล้องมาตรงนี้ อันตัว R ที่ได้มาครับนะครับ ถู
อาหนาตีละ
มันแบนนะครับ
มาสัตว์เอ้ย
มันแบนเสร็จแล้วครับ
นี่เนี่ยใต้ปากตรงนี้กัน
พอมันแบนเสร็จแล้วนะครับให้ทำการเอาสองตัวนี้มาเชื่อมกัน
นี่ครับคุณเห็นไหมครับว่ามันเป็น ติ่งจอยครับ โอ้ยครับเป็นไข่ครับ
มาหน่อยครีม อุ้ยอันนั้นละลายนี่ไม่ละลายอุ้ยละลายก็เชี่ยไม่มีอะไรละลายเลยนั่นไงไม่ละลายครับ นำครีมนะครับนี่หันนำครีมนะครับหมุนนะครับ หมุนให้มัน เป็นอย่างนั้นกัน เอาไอ้สัตว์หลุดติดมาเลย ทำไงเชื่อมดีกว่าครับเชื่อมมันดีกว่า ทำการเชื่อมบริษัทเชื่อม .com มาไม่แดก
เชื่อมทำไมครับ
เชื่อมว่ามันติดกันไงครับถ้ามันไม่ติดก็ไม่ต้องเชื่อมครับ
เชื่อมดีกว่าไหม
คลิปนี้ก็ไม่ยากครับก็ ไม่เอ้ย แม่งไปกวนบ้านเพื่อนได้สบายๆเลยแม่ง ใช้โทรศัพท์กูเอง บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้ไม่ใช่เป็นคลิปที่ไม่ปลอดภัยนะครับไม่ปลอดภัยที่หมายเลย เอาไอ้สัตว์ รอสักครู่
ติดแล้วครับติดแน่นมากๆครับ
แน่นครับไม่ใช่แน่น
แน่นครับ
แน่นครับไม่ใช่แน่น
เอา
หลุดแล้วครับ
รอด
นี่ครับ
ไม่เอ้ย ไอ้สัตว์เอ้ย
มันติดแล้ว
ที่ไหน
บดจริงไหมวะ ไปแม่งมาดิบดจริงไหมนี่
นะครับไม่เป็นไรไม่ต้องสองอันก็ได้อันเดียวก็พอนะนี่ ทำอย่างนี้เอา
พีไหน
มาแล้วนะ
ครับมีกล้องเหมือนนะครับ
นำสองอันอย่างนี้ครับ ให้คุณทำการ พันกับ นี่เลยพันไปเลย เมื่อคุณท่านสำเร็จแล้วนะครับให้นำไปในกองไฟนะครับเผานะครับแล้วก็รอสัก3
8 นาทีนะครับ
วันนะครับรับรองครับเสร็จ
9 นาทีครับ
สิ้นครับ รอไปแค่3 วิก็เสร็จแล้วนะครับโอเคมาเสร็จแล้วนี่เอาเลยครับขอยืมโทรศัพท์หน่อยครับ
ผมไปทำอะไรครับผมจะฟังเพลง
เสียบไหนครับ
เสียงอะไรครับดูมาเลย
ไอ้สัตว์ตด ระวังมาครับ เสร็จแล้วครับ เราจะไปทดลองทีวีในบ้านกันนะมาไป
ไป โอ้ยเหลือแล้ว
ตอนนี้ค่าจ้างอยู่ประมาณ 300,000 นะครับ
มาตามมาครับ กล้องตามมาครับ ถ้าแม่งไม่ได้ก็คลิปนี้ไม่เจริญนะ
เหมือนเราจะเป็นคนไม่เจริญ
เออ
มาดูเลย ทีวีเรื่องนี้นะครับจะบังคับด้วยโทรศัพท์นะครับมาดูกันว่าได้ไหม
ไม่ได้
ใช่ครับ กดเลยนะครับ
เฮ้ยอย่างนี้เฮ้ย ทีวีเว้ย
ฟังแล้ว
ไปโหลดแอปใน YouTube เอ้ยใน Play Store มานะครับ
แอปไรล่ะ
คุณนี่
แอปไรล่ะ แอปยูทูบและแอปไรล่ะ
แอป
แอปคุณนามสกุลอะไร
รีโมท ทีวีนะครับพิมพ์อย่างนี้
อ๋อเร็วไป
รุ่นอะไรโซนี่ ตัวนี้นะครับโซนี่
Sony Ericsson นะครับ
ทีวี รอแป๊บนึงครับ
ต้องใช้ระบบดีดนิ้วครับ
ต้องทริปนิว
มาแล้ว
ดูทับใครนี่
มา
เฮ้ย
โซนี่นะครับ
จะรับตัวน้ำกันนะเกิดมั้ง
แน่นะ
We're on up to cry
ต้องอีใจตัว
เจออย่างเกลือ
อย่าขึ้นไปบนไดน้อง
อาบน้ำเลยปะ
ลำใหญ่
มาแล้วมาดูกัน
อาสมิงยา
ขึ้นขีดสีแดงนะสังเกตนะครับว่ามันไม่ติดนะครับโอเคนะครับ
เออมันไม่
สังเกตนะว่ามันไม่ติดนะครับโอเค
ติดนี่
กำลังหาทีวีอยู่
ใจเหรอมันไม่ติด
นี่ไงทีวีอยู่นี่ไอ้ขวยทีวีอยู่นี่
แดงทีวีสัตว์
เออ มันไม่ติดเหรอใจ
เปลี่ยนนะครับไอเปลี่ยนเป็นการเลือกตั้งค่า ที่ VoIP
ตั้งขาได้วะ
นะครับมาลองดูนะครับแล้วกดปุ่มเปิดนะครับ
เออไม่ต้อง
เรา พอกดปุ่มเปิดมันจะปิดนะครับ
เออบอกกัดปุ่มปิดมันจะเปิดใช่ไหม
กดปุ่มเปิดนะครับกดแล้วครับดูกันติดไหมครับ3 2
โอ้ย
ว้า
ว้า
ว
วจบคลิปไปแค่นี้ครับบายครับเอาไปเลยไปเลย
เออปิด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 
ว้าว เฮ้ย
ไม่มีสัญญาณเลยอะ